พบกับ Teller บอกกล่าวเล่าขาน วันนี้มาฉีกแนวกับหนังลุ้นระทึกเอาตัวรอด หนังไอเคที่สนุกที่สุดตั้งแต่แอดเคยดูมา CRAWL คลานขย้ำคำเตือน ความโหดจะอยู่ในเกณฑ์ที่รับชมได้ทุกเพศทุกวัย ความสนุกลุ้นระทึกและความตื่นเต้น จัดไปเลยห้ากะโหลกเต็ม โปรดใช้พิธีเข้าชาในการรับชม ณ มหาวิทยาลัยฟลอริดาเมืองเกนส์วิลล์ นักศึกษาสาวซ้อมว่ายน้ำกับเพื่อน จนโทรศัพท์จากพี่สาวโทรเข้า เธอได้ข่าวจากพ่อบ้างไหม ตอนนี้พายุเข้าเฮอริเคนระดับห้า เดี๋ยวฉันไปดูให้ ไม่ต้องไปเสี่ยงนะ แค่โทรมาถามเฉยๆเผื่อจะได้ข่าวอะไรบ้าง แต่เธอก็ดันทุรังแอบขับรถเข้ามาหาพ่อ ขับผ่านฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่ง เทอรี่โทรหาพ่อเธอแต่ไม่รับสาย มีเพียงให้ฝากสัญญาณ เธอยิ่งเป็นห่วงจนขับมาถึงทางเข้าเมือง เจ้าหน้าที่หนุ่มชื่อเกวนที่รู้จักกัน เขาบอกว่ารอบนี้หนักกว่าทุกทีขอให้ทุกคนอพยพออกไปหมด รถคันนั้นก็พลิกคว่ำตอนวนกลับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ใครเข้าไปไม่ได้ทั้งนั้น เธอพยายามอ้อนวอนแต่ไม่เป็นผล งั้นแวะไปดูพ่อให้หน่อยสิถ้ามีโอกาส ขณะกำลังจะวนกลับ เธอเปลี่ยนใจหักเลี้ยวหลบเข้าป่าข้างทาง โดยไม่สนเจ้าหน้าที่ที่ห้าม จนเธอขับมาถึงบ้านใหม่พ่อ ซึ่งพบแต่หมาน้อยขนดำชื่อชูก้าถ้วยรางวัลกับภาพถ่ายและเอกสารที่กระจายทั่วห้อง เธอโทรบอกพี่สาวที่ชื่อเบธ เจอแต่ชูก้าพ่อคงไม่ทิ้งมันไว้หรอก ตอนนี้พ่ออาจจะอยู่บ้านเก่าก็ได้ อย่าไปเสี่ยงนะ คงไม่หรอก บ้านนั้นถูกอายัดตั้งแต่หย่ากันแล้ว เจอแฟนเก่าพี่ด้วยนะที่ชื่อเกวน เขาไม่ใช่แฟน อ๋อเหรอ แต่พี่ถูกพ่อจับได้ว่า เงียบนะไอ้น้องบ้า นี่เธอจะจำไปตลอดเลยเหรอ หลังวางสายกับพี่ เธอก็ดันทุรังแอบมาตามหาพ่อที่บ้านหลังเก่า หาและเรียกจนทั่วแต่ก็ไม่พบใคร เธอโทรเข้ามือถือพ่อจนได้ยินเสียงมันดังที่อ่างสิง หยิบมันขึ้นมาดู สายเรียกเข้าจากเธอและพี่สาวรวม ยี่สิบห้า missed call และข้อความแจ้งเตือนที่เพิ่งเข้า เตือนภัยสูงสุดหลบภัยด่วน รู้ตัวอีกที กระจกหน้าต่างข้างๆเธอแตก เหมือนต้นไม้จะล้มใส่ เธอตกใจแต่ได้ยินเสียงชูก้าเห่า จึงเดินตามมาดู พบว่าชูก้าเห่าลงไปที่ชั้นใต้ดินของโรงจอดรถ เธอจึงคลานลงมาดู เรียกไปคลานหาพ่อไปตามทาง พ่อนะพ่อพายุแบบนี้มีแต่พ่อเท่านั้นแหละที่ลงมา จนมาพบวิทยุที่เปิดทิ้งไว้ รอยเลือดบนท่อ กระเป๋าเครื่องมือช่าง และในที่สุดก็พบพ่อเธอนอนสลบอยู่ เธอแนบหู และแหวกเสื้อพ่อออกดู พบแผลคล้ายรอยกัดหรือรอยข่วนลึกใหญ่ เธอตัดสินใจว่าต้องรีบพาพ่อไปโรงพยาบาล จนเธอลากพ่อมาเกือบถึงเมื่อได้ทางออก แต่แล้วไอ้เข้ยักษ์ก็ล่วงลงมา มันขู่และคำราม จนเธอต้องรีบลากพ่อหนีมันกลับเข้ามาข้างใน ลอดผ่านท่อเหล็กและหลบมาได้สำเร็จด้วยความที่มันตัวใหญ่ไม่สามารถลอดผ่านมาได้ มันจึงจำใจต้องเดินจากไป พ่อเธอเริ่มได้สติและบอกให้ ระวังไอ้เข้ตัวใหญ่มันน่าจะมาทางท่อระบายน้ำล้น ที่เชื่อมต่อกับทะเลสาบ ลูกรีบหนีไปซักห้องไม่ต้องให้ช่วย สภาพของคุณพ่อกับสวนทางกับคำพูด ร้องครวญครางจนลูกเข้ามาดูแผล ที่ขาแผลเปิดจนกระดูกโผล่ โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้น ติดแผงแนวท่อตอนถูกไอ้เข้ลากไปเลยรอดมาได้หลังแนวท่อฝั่งนี้ปลอดภัย จนเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่เธอทำตกดัง เธอจึงจะไปเก็บ พ่อเธอบอกไปทางนี้สิทางนี้ปลอดภัยกว่า คอยจับตาดูมันไว้อยู่บนบกมันหูบอด เห็นได้ดีในความมืดแต่มันตัวใหญ่เคลื่อนที่ไม่ไหว ระหว่างทางที่มาเอา พ่อเธอถามว่ายน้ำฟรีสไตล์ร้อยเมตรได้เท่าไหร่ เมื่อเช้าแพ้เพื่อนในทีม ศูน จุดศูนย์สอง วิ ลูกทำได้เพราะรู้จักลูกดีลูกไม่ยอมถอดใจแน่ จนเธอมาหยิบมือถือของเธอได้ สังเกตดูจระเข้ตัวข้างหน้า แล้วกด เก้าหนึ่งหนึ่ง โทรออก เมื่อเธอหันกลับไปดู ก็พบว่ามีไอ้เข้อีกตัวโผล่มาข้างหลังเธอ จนเธอต้องกรีดร้องแล้ววิ่งคลานเข้าไปที่เดิม แต่ไม่สามารถที่จะคลานเข้าไปได้ทัน เธอก็ถูกมันงับคอที่ขา ลากและสะบัดไปมา เมื่อได้จังหวะ เธอจึงใช้ขาอีกข้างถีบจนมันปล่อยขาเธอ แล้ววิ่งกลับมา แต่กลับเจออีกตัวดักหน้า ตัดสินใจหยิบกรงดักหนูมาต้านไว้ แต่ไม่สามารถทนแรงงับมันได้ จึงหยิบอันที่ใหญ่กว่ามาครอบปิดหัวมัน แล้ววิ่งผ่านมันมา อีกตัวก็อ้อมมาดักหน้าไว้ เธอจึงรีบลอดผ่านด้านข้าง มุดผ่านสายไฟที่ห้อยเรียงระยาง ขณะที่มันไล่ตามเธอมาติดๆเหยียบมือถือเธอจนพังไป เมื่อทำท่าจะหนีไม่ทัน เธอจึงหยิบไขควงข้างตัวเธอ เอี้ยวตัวหลบแล้วแทงเข้าที่เบ้าตามัน จากนั้นรีบมุดหลบไปอยู่หลังท่อที่อยู่ใกล้เธอ มันตามเธอมา แต่ด้วยความที่ตาข้างหนึ่งถูกแทง มันจึงมองไม่เห็นเธอ พ่อตะโกนถามด้วยความเป็นห่วง เธอตอบกลับ มันมีสองตัว หนูปลอดภัย เธอเปิดกางเกงดูรอยแผล และหาเชือกมารัดห้ามเลือดไว้ ชั้นใต้ดินน้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ พ่อเห็นมันไหม หนูจะย้ายไปฝั่งหน้าบ้านเผื่อร้องให้ใครมาช่วย ได้ยินเสียงแถวบันไดมันน่าจะอยู่แถวตรงนั้น พ่อเธอก็หาอะไรมารัดขาเช่นกัน เพื่อห้ามเลือดและมัดดามกระดูก เธอเห็นคนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน คนกลุ่มนี้กำลังขโมยของในร้านมินิมาร์ท เธอพยายามส่องไฟฉายไปข้างนอก และกดรีโมทให้รถร้อง จนชายที่หันมาทางเธอสังเกตเห็น แต่เมื่อเขาหันกลับไปบอกเพื่อนสาว เธอก็โดนงาบและลากไปขย้ำเรียบร้อย เมื่อรู้ตัวเขาก็โดนงาบไปอีกคน แต่ยังไม่วายรอดมาได้ จึงรีบวิ่งมาเตือนน้องชายที่มัวแต่กินหยิบอะไรไปเรื่อย ไม่ทันได้ถึงตัวน้อง เขาก็โดนงาบและสะบัดจนกระเด็นเลือดเปื้อนคากระจกกำแพงร้านมินิมาร์ท น้องชายที่ตกใจหันกลับไปดูกระจกส่องในร้าน และเห็นไอ้เข้กำลังพุ่งมา รู้ตัวอีกทีก็โดนงับและขย้ำเสร็จเรียบทั้งสามราย เฮลี่หมดหวังกับกลุ่มคนตรงหน้า จนพ่อเรียก มีทางขึ้นอีกทาง จุดที่ท่อทั้งหมดผ่านขึ้นบนบ้าน แต่ต้องระวังตรงนั้นจะเปิดโล่งเป็นเป้า เธอจึงไปจุดที่พ่อบอก และพยายามเปิดโดนแมลงกลุ่มหนึ่งร่วงใส่จนเต็มหน้า เธอปัดและรีบล้างมันออก เธอเปิดได้แค่แง้มๆพ่อมันติดมีแผนสำรองไหม ทางท่อระบายน้ำล่ะ ไม่ได้มันเสี่ยงนั่นทางที่พวกมันเข้ามา อีกไม่ถึงชั่วโมงน้ำจะล้นที่นี่กลับมาก่อน แล้วค่อยว่ากัน เมื่อเธอกลับไปถึง เรือตำรวจแล่นผ่าน เธอและพ่อจึงพยายามเรียกเกวนได้พังประตูเข้ามาในบ้าน และเรียกหาเฮลี่ ได้ยินเสียงคนเคาะและร้องเรียกจากข้างล่าง ขณะที่เรือกู้ภัยติดขัด คู่หูที่มาด้วยจึงไปกระชากเอาสิ่งที่ติดออก แล้วพบว่าชิงช้าใกล้ๆเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงมันอยู่ จนเกวนเจอทางลง สองพ่อลูกตะโกนบอกให้ระวังข้างล่างนี้มีไอ้เข้สองตัว เขาจึงวอเรียกเพื่อนให้เอาไม้คล้องสัตว์มาด้วย พีทกลับไม่ตอบและเข้าไปใกล้ชิงช้าด้วยความสงสัย เมื่อโซ่ของชิงช้าขาด สิ่งที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำคือ หางไอ้เข้ตัวหนึ่ง จนเขาตกใจหันหลังกลับแทบไม่ทัน ก็โดนงับเข้าให้สะบัดและโยนไปกลางวงโต๊ะจีน โดนไอ้เข้สี่ตัวว่ายมาลุมกินแขกฉีกจนเลือดโชกและแขนขาขาด เว้นหัวเสีย ให้ตายสิมัวทำอะไรอยู่นะ ไอ้เข้ก็โผล่หัวมาจากทางเข้า งับเข้ากลางลำตัว ลากเขาลงไปสะบัดในน้ำเฮลี่พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ไม่สำเร็จเวนโดนงับเข้าที่หัว และลากไปไกล จนเธอต้องรีบกลับไปตามเสียงเรียกพ่อ พ่อเธอพูดถึงเรื่อง ตอนเด็กที่เธอเห็นเบ็ดดำน้ำว่ายไปจนสุดทาง ลูกหัวเสีย จนกลางดึกคืนนั้น ลูกพยายามทำด้วยตัวเองจนได้ในที่สุด อย่ายอมแพ้ เราต้องชนะไอ้เข้สมองเต่าล้านปี เวลาที่พ่อเคาะท่อพวกมันจะอยู่ไม่สุข ตอนนั้นให้ลูกดำยาวไปจนถึงบันได ได้แล้วหนูจะกลับมารับพ่อนะ จนเธอเริ่มดำไป ขณะที่พ่อเธอเคาะท่อล่อไอ้เข้ก็มีตัวหนึ่งดำพุ่งไปหาพ่อเธอ เขาได้เตะเอาที่ค้ำท่อเหล็กออก จนมันหล่นมาทับหัวไอ้เข้และใช้จอบฟาดทุบซ้ำๆจนหัวแบะไปในที่สุด เฮลี่ใกล้ถึงบันได แต่เธอกลับตะโกนบอกพ่อว่า หนูไปถึงบันไดไม่ได้ หนูจะไปทางท่อระบายน้ำล้นแทนนะพ่อเธอพยายามห้าม แต่ก็รู้กันอยู่ เมื่อเธอมาถึงศพของเกวนใกล้ท่อระบายน้ำเธอก็ต้องนิ่งเงียบไป เพราะมีตัวหนึ่งลอดผ่านท่อระบายน้ำเข้ามา หลังจากมันผ่านไป เธอก็พยายามค้นที่ตัวของเกวนจนได้ปืนมา ลองยิงแต่กระสุนไม่ออก เธอจึงชักปากกระบอกปืนและเตรียมจะเหนี่ยวไกอีกครั้ง แต่ข้างหลังเธอมันกลับพุ่งมา จนเธอต้องหันกลับไปยิง มันงับจนแขนเธอเข้าไปในปากมัน เธอจึงลั่นไกจนหมดแม็ก มันตายและคายแขนเธอออกในที่สุด แล้วเธอก็ตัดสินใจดำน้ำออกไป รอจังหวะให้จระเข้ว่ายผ่าน ระวังตัวแล้วไปต่อแบบช้าๆ จนไอ้เข้ตัวหนึ่งมาเห็นเขา เธอใส่เกียร์หมารีบขึ้นฝั่งมาทันที ก่อนที่ไอ้เข้จะงับพังประตูบ้านเข้ามา ขณะที่พ่อของเธอพยายามร้องเรียก เพราะชั้นล่างน้ำกำลังจะท่วมมิด เมื่อเธอเข้ามาได้ก็มาตามเสียงชูก้า ที่พยายามเอาเท้าเขี่ยบอกตำแหน่งพ่อเธอ เธอรีบรื้อค้นจนได้ชะแลงมาอัน จึงใช้มันเจาะทุบและงัดพื้นไม้ ขณะเดียวกับที่พ่อของเธอเหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายและจมน้ำไป เธอรีบดึงพ่อขึ้นมาปั๊มหัวใจและพายปอด และทุบที่หน้าอกพ่อเธอสุดแรง จนพ่อเธอฟื้นและสำลักน้ำในปอดออก เมื่อมาถึงหน้าบ้าน น้ำท่วมสูงจนรถใช้การไม่ได้ พ่อเธอบอก นั่นเรือ ไม่ค่ะ พวกมันเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่ เราต้องรีบไปเขื่อนอาจจะแตกได้ ถ้าเขื่อนแตกเราก็ตายอยู่นี่ อย่าทำเสียงน้ำกระจายพวกมันจะรู้ตัว เสียงฝนจะช่วยซา สองพ่อลูกและชูก้าตัดสินใจค่อยๆเดินช้าๆ โดยพ่ออุ้มชูก้าไว้บนบ่า เมื่อเดินได้สักพักปรากฏว่าอยู่กลางวงพายุพอดี เธอและพ่อจึงตัดสินใจ ลูกว่ายเร็วกว่าพวกมันลูกทำได้ว่ายไป เฮลี่ตัดสินใจว่ายน้ำอย่างไวพุ่งสุดเกียร์หมาจระเข้ทั้งหลายก็รีบว่ายตามเธอ จนพวกมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่เธอมาถึงเรือก่อนและรีบกระโดดขึ้นได้ทันจระเข้พุ่งเข้ามาชนเรือเธอแล่นเรือมารับหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว เมื่อทั้งสามได้ขึ้นเรือเขื่อนนั้นแตก และพัดเอาทั้งสามกลับเข้ามาในบ้าน พร้อมกับเรือที่พังและพลิกคว่ำทั้งสามแยกกันไปคนละทาง พ่อตะโกนบอก เจอกันที่บันได เธอรีบปีนขึ้นอ่างซิงค์โยนของลงบนน้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เธอยังคงระแวงกระโดดเหยียบโต๊ะตรงหน้าโต๊ะขาหักเธอจึงรีบคว้าโคมไฟบนหัวซึ่งก็หลุดร่วงลงมาเธอจมไปในน้ำครู่หนึ่งแล้วรีบปีนขึ้นตู้อีกฝั่งตื่นตกใจด้วยความกลัวจนได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารพยายามเอาไม้พายเขี่ยและหยิบขึ้นมาได้แต่เหมือนวอจะเสียได้ยินแต่ไม่สามารถตอบกลับไปได้พ่อเธอมาถึงบันไดและคว้าพลุไฟที่อยู่ในไหมาจนเต็มแขนส่องไปตามทางในบ้านชูก้ากำลังว่ายมาหาเขาจึงรีบพามันขึ้นบันไดทันทีที่ชูก้าขึ้นบันไดแขนข้างที่ยื่นออกไปนอกบันไดกลับโดนไอ้เข้งาบเข้าให้เขาร้องลั่นและพยายามยื้อสู้กับมันลูกสาวได้ยินจึงรีบเข้ามาแขนข้างที่โดนงับกับบิดหักและขาดไปในที่สุดเมื่อเธอเข้ามาถึงพ่อเธอบอกอย่าเข้ามารีบหนีไป เธอรีบวิ่งเข้าห้องน้ำแต่ปิดประตูไม่ทันหัวมันดันเข้ามาเธอจึงรีบวิ่งเข้าห้องอาบน้ำรีบปิดประตูเมื่อตั้งสติได้เธอก็เปิดประตูล่อมันเข้ามาเข้ามาสิไอ้จิ้งจกนะปีนข้ามประตูไปอีกฝั่งปิดประตูห้องอาบน้ำแล้วรีบออกมาหาพ่อไอ้ค่ะเราต้องรีบขึ้นไปบนหลังคาจนเปิดบันไดห้องใต้หลังคาได้พ่อโกหกนะเรื่องขายบ้านไม่ใช่เขาไม่ซื้อแต่พ่อไม่เซ็นขายเพราะมันเป็นที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันบ้านมันก็แค่ตัวตึกหนูกับพ่อต่างหากที่เป็นบ้านหนูเห็นคอปเตอร์หน่วยกู้ภัยมาค่ะเธอรีบจุดพลุแล้ววิ่งไปอีกห้องส่องไฟพลุไปข้างนอกน้ำแทบจะท่วมหน้าต่างข้างนอกจนมิดหอเริ่มเข้ามาใกล้แต่สิ่งที่พุ่งมาก่อนคือไอ้เข้ที่ว่ายพุ่งพังกระจกหน้าต่างเข้ามาจนน้ำพัดประตูปิดไปพ่อรีบขึ้นหลังคาหนูเห็นทางออกเธอพยายามเดินออกไปข้างนอกตกใจกับขอนไม้ที่โผล่มาตรงหน้าแต่ที่โผล่มาข้างหลังและงับเข้าที่หัวไหล่เธอพาเธอดำลงควงสว่านใต้น้ำเธอตั้งสติจนคว้าพลุไฟที่อยู่ใต้น้ำได้แล้วใช้จี้ใส่มันจนมันปล่อยเธอเธอออกมานอกบ้านได้สำเร็จคว้ารางน้ำฝนไว้ได้แต่ปีนไม่รอดมันโผล่ขึ้นมาอีกครั้งโชคช่วยรางน้ำฝนหลุดออกด้วยแรงดึงแรงลมและแรงน้ำที่พัดจึงมาช่วยกั้นเธอไว้ไม่ให้โดนงับแล้วไอ้เคก็โดนน้ำพัดไปในที่สุดทั้งสามขึ้นมารอบนหลังคาจนหอกู้ภัยเข้ามาใกล้เธอจึงจุดพลุไฟอีกอันแล้วหอก็หย่อนบันไดและเปลงมาจบกันไปอีกเรื่องกับหนังไอ้เข้ที่จัดว่าสุดทีเดียวใครมีหนังที่สุดกว่านี้หรือเรื่องไหนที่สนใจก็เสนอเข้ามาได้นะครับกะแล้วว่ามันต้องมากันเป็นฝูง หลังจากได้ดูเรื่องนี้ไม่เพียงแค่สนุกแต่ยังสอดแทรกสาระการเอาตัวรอดจากจระเข้อีกด้วยหวังว่าทุกคนคงไม่ต้องใช้กันนะครับ โดยส่วนตัวแอดแล้วใครจะตายแอดไม่รู้ฮะขออย่างเดียวน้องหมาชูก้าต้องรอด หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องของเราไลค์แชร์บอกต่อกันเยอะๆนะครับหรือเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ด้วยการโดเนทมาที่เลขบัญชีใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอบคุณครับ